มากองกันอยู่ตรงนี้
ขอโทษสังคม
เออ
วันนี้เรา
แพท
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ดูก่อน
กันดีกว่า
ที่ถูกกฎหมาย
ที่มีลาวาที่นี่มีลาวาอุดอุดลาวาก่อนอุดลาวาก่อนอุดลาวาก่อน
ในที่สุด
คนค่ะตัดไม้ทำลายป่าค่ะ
ลาวา ตามสบายจ้า
ขออนุญาตลง
นอกโรงเรียนแล้ว
สบายวันนี้ตามสบายวันนี้ตามสบาย
ชิวๆไม่เป็นไร ขออย่างเดียว
นะทุกคนตอนนี้ผมเป็นกระต่าย
ขออย่างเดียวนะทุกคนตามสบายแล้วก็มา
นี่ตอนนี้ผมเป็นกระต่ายแล้ว
ผม ผมจะดูว่า add-on เข้าไหมผมเช็คดูก่อน add-on เข้าไหม
อืมกระต่ายเป็นไง
โอเคเอาเลยดี add-on ไม่เข้าเอาเลยดี
ตอนนี้
add-on ไม่เข้า
ตั้งโรงเรียน
ทุกคนครับถามก่อนว่าจะให้เอา add-on เข้าไหมหรือว่าหรือว่านี่ไง
อุ้ยเกิดมาแล้วเจอถ้ำเลยเหรอ
ไอ้ยทำจริงป่ะเนี่ย
แต่ถ้ำหลอกเห็นแล้ว
ไม่ใช่เดินลงไป เดินลงไปแล้วมันตันไม่เอานะ
ถ้ำถ้ำมันเป็นโอ๊ต อู้
คุณเลดี้อยู่ไหน อยู่นี่แหละเกาะ
เออทุกคนครับทุกคนทุก
เกาะ
อยู่ตรงปากถ้ำครับผม
คนผม
คุณหันหลังผม
ผมผมปิดเซิร์ฟผมผมดูว่าผมเห็นว่า add-on ไม่เข้าอ่ะผมจะไปแก้แป๊บนึงแก้แป๊บเดียวรอบนี้
ไม่เป็นไรผมกระโดด จึ๊บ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 โอเคกระโดดละ
ทุกคนนะครับฟังผมนะผมผมขอปิดเซิร์ฟแป๊บ
หกเอ็มบี
อะไรนะ
นึงนะ
ไหนไหนเป็นสกิน
โอเคครับ
至少一个资源保护
ถ้าเรามีปืนแล้วเราเอาไปยิงกันเองได้ไหม
ฮะ
มันมีตัวหนึ่งเข้าอ่ะมันมีตัวหนึงไม่เข้าเซิร์ฟ
ฮะ ยิงกันเอง
มีปืนแล้วเอาไปยิงกันเองเหรอ ฉันฉันว่ามันต้องมีคนประเภทนั้นอยู่อยู่แล้วแหละเชื่อฉัน
สันติน้อย เล่นอย่างสัน
เข้าอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันขึ้นชื่อใครตีกันตายอีกแล้วเนี่ย
นั่นสิครับ ผมต้องไปเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นนะคุณมิคาเอล
เอยโยใครตีกันแตกตรงนั้น
add-on ไม่เข้า add-on ไม่เข้าเฉย
เนี่ยจัง
เฉยเลย
ไม่นะ
เออ ต้องแก้หนักอ่ะแล้วก่อนเดี๋ยวผมเอาเวอร์ชันล่าสุดมาดีกว่า
หรือว่าคุณค้างมาคืนวะเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ทุกคนทุกคนฟังผมก่อนนะ ไม่ทุกคนฟังผม
เออเกิดอะไรขึ้นวะ
เดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมไปหาเวอร์ชันล่าสุดมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวใส่ให้ โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ผม
คุณเริ่มก่อน ผมไม่ผิด
เออเอาละเอาละ
แล้วไง
สันติสุขไม่เคยมีจริง
เป็นหนึ่งกูขอหาดาบก่อน
ก็
เฮ้ยใครตีกัน
เตาเตาถ่านใครอยู่ยืมแป๊บนึงหน่อยนะ เตาถ่านใครยืมแป๊บนึงนะ โอ้ไม่ยืมละ บอกฉันทีว่านี่ไมค์เขาฉัน
ลองดูดิลอง ลองลองไปเจอ creeper ดิแม่งระเบิดเป็นระเบิดสมจริงเว้ย
ใครใครจะเป็นบ้าไประเบิดเถอะให้ระเบิด
ไม่เอาบล็อกกันไว้ไงบล็อกกันไว้แล้วมันระเบิดให้มัน
มันบล็อกยังไงนี่อุ้ยซอมบี้ใต้น้ำมันจะไม่กัดเราใช่ไหม
เฮ้ยมืดแล้ว มันไม่กัดครับลองไปหามันดูได้
เหมือนจะมีคนลงไปแล้วนะ
มันไม่กัด มันมันไม่กัดแต่มันจะโยนหอกใส่เรา
เฮ้ยระเบิดสมจริงๆด้วย
ถ้ามันมี
นำวิธีการทักทายแบบใหม่
เหมือน add-on ที่ฉันเคยใช้มาก่อนเลย แต่มัน
ว่าไงเจ้ากระต่าย
ถอดชุดออกมาอยากเห็น อย่าหนูอย่า
อือหือ
อืมของน้องไม่มีไม่มีของดีเลยอะน้องทำไมน้องไม่มี ไอเทมให้พี่เนี่ย
เหนื่อย
อุ้ยเอาแกเอาแกตกใจอ่ะ
อ๋อ
โคตรตกใจเลยเสียงอ่ะ
คือโอ้โห creeper อีเขียวอีเขียวอย่าทำกู เขียวเขียวอย่าทำฉัน
หมู่บ้านผมปล้นไปหมดละหมู่บ้านไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยอย่างน้อยพี่ก็ได้
ปล้นละ เออ
ไม้มาจากน้องอะนะเฮีย
ยังเหลืออยู่นี่
หนูไปตัดมานี่ไม่มีอะไรละอันนี้
โอ้ว้า ปล้นหมดแล้ว
ถอดชุดก็ออกมาหนูจะดู
มีอาหารพี่เปล่า
ไม่มี
ไม่มีอะไรกินแล้ว เฮ้ยกูเดินมาเจอแมงมุมแล้วเจอซอมบี้ห้าตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทั้งหมด เออต้องงี้สิน่ารัก
ขึ้นไปข้างบนดีกว่าในถ้ำมัน จบแล้ว
เกลียด
พี่อยากกินอาหารนะน้องน้องมีอาหารพี่เปล่า
อืมไม่มี หนูไม่มี พี่ก็กินตัวเองเนี่ยเป็นกระต่ายเนี่ย
เสียดายพี่กินน้องไม่ได้เมื่อกี้
อ๋อ
ฝนเมื่อไหร่มันจะหยุดตก
อุ้ยเอาอีกแล้ว
เหมือนฉันรอด
ไม่เห็นว่า
ฉัน save ยัง
อย่าให้ อย่าให้มีครั้งที่สาม
อุ๊ย
ใคร
ฉัน
ช่วย
โดนซอมบี้
ที่โดน
ด้วย
ตายรัวๆเลยครับฮัลโหล
คนคน คนคนที่อยู่ตรงหน้าฉันน่ะช่วยด้วยเอ้ย ตกใจหมด
เออ
ไม่มีข้าวกินอ่ะขอข้าวกินหน่อย
ก็ไม่มีทำไงดี
เฮ้ยสองคนนั้นที่อยู่
เอาผมเตรียมอาหารเสร็จแล้ว
ลำบาก
มันจากไหนด้านบน
ด้านบนด้านบน พี่ไม่ได้หรอก อุ้ย
ที่ที่มีงานให้น้องทำนะเอาเอาดาบนี้ไป
ไม่อะหนูไม่ใช้อะ พี่ใช้ไปเถอะ
ไม่ใช่น้องมาตี skeleton ข้างบน
ไม่ พี่ไปเถอะ หนูหนูโดนรอบเดียวหนูก็ตายแล้ว น่ะเออ ดูเหมือนจะโดนสองรอบแต่รอบนี้ตายจริง
น้องพอจะ
คุณเลดี้ นี่ผมมีแค่นี้ อุ้ยคุณเลดี้
หิวข้าวอะทำไงดี
เราเราเราวิ่งด้วยกันเลยคุณเลดี้ไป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 ด้วยกัน
เฮียตัวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เอาของใครเข้าตัวอีกเนี่ย
แย่น้อง
ของใครเข้าตัว
ป้า
ของใครเข้าตัวคืออะไรวะ
ขอร้องคุณปิดประตูด้วยคุณเลดี้
มันมันมันมีของมันมีของตกอยู่ตรงน้ำอ่ะแล้วแล้วแบบผมว่ายน้ำอยู่
ได้โปรดคุณเลดี้อย่าเปิดประตูขอร้อง
สาลายยูหู มีของกินแล้ว เฮ้ย หยุด ซอมบี้ พ่อมึง
เอ้ยบ่อละวะ ไปนรก ไปนรกละ
โอ้ย อีอีซอมบี้ตัวนี้นี่ ที่อยู่ดีๆของกูแท้ เออ
อาหารยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
โอ้ยชิบ
คุณโซเนียเก็บของ
เฮ้ย ใครทำอะไรกู
คุณโซเนียเก็บของไปเหรอ
โอ้โห
รัติการนะ
เรามาเป็นแบทแมน
แย่น้อง
เฮ้ยเต่ากินเต่าได้ไหม
อะ อะไรนะพี่
พี่หาของพี่ไม่เจอ
เต่าอุ้ยเต่าน่ารักจัง
ด้านล่างแล้วเหรอ
เออพี่ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย
เอาเต่าจมน้ำ
เอ้ย skeleton ด้านล่างเหรอ หนูหนูหนูมองไม่เห็นอ่ะ
พี่ก็มองไม่
เต่าจมน้ำตาย
มีคนเก็บเปล่า
ไม่นานนะ
โอ้โหหนูลงต่อไม่ได้อะมองไม่เห็น ลองดู
กูว่ายน้ำนะ
เฮ้ยท่านอยู่ไหนอะ
ลงได้นะ
แย่ว่ะคุณ มิเคลของผม
เฮ้ยแกะหมู
ไอ้เหี้ยผมเนี่ย ไงอ่ะผมผมผมเกือบจมน้ำตายอะ
เออผมว่าผมฆ่าตัวตายกัน
ทำไมชีวิตอนาถาจังหมด
ชีวิตแบบโคตรอนาถาเลยอยากรู้ว่า setting ตอนเนี้ยมันเท่าไหร่
ไอ้ พี่มาตีกัน
จมน้ำตายง่ายกว่า
อ้าวหายไปไหนวะ เรียบร้อย ยังไม่ตายเหรอ โอ้ยขึ้นยาก อืมตายยัง
โอ้โห
เออตายสักที
ใครหิว
มองไม่เห็น
มาทุกคนทุกคนมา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 ไปไป Nether กันแค่ประตูแล้ว มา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 
ไม่ตัวผมมันว่างเปล่ามันมีแค่กระดูกสองท่อน
มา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 เนเธอร์มาเนเธอร์
ให้กูเอาอะไรไปตี
เออ
ให้กูเอาอะไรไปท
ทำประตูกันทำประตูกันทำประตูกัน
ำกูไม่มีอะไร
นี่คือ
อาจารย์ใหญ่แทบไม่มีอะไรเลยนะเว้ยอาจารย์มีแค่กระดูกสองอัน
ไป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 กันไปกันไปกัน
หมดเขาอยู่ตรง
แล้ว สิ้น
มา ตื่น โอ้โห โอ้โห ลานบอสไปเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ
น่าจะวิ่ง
ทำไมผมถึงอะไรอะไรสิ่ง
เอาอาหารหน่อย
เดี๋ยวต่อ
เอาอาหารมา
โอ้สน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 โอ้วันวันวัน ขอ
ไปตกปลากันเลย เอา
เฮ้ยกลับมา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  กลับมา
ใส่เคสแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมทุกคนต้อง speedrun กันจังเลยวะ
เป็นไงวะน่ะ
ใหญ่แค่เดียว
เฮ้ยกลับมา
เจอละกูเจอละไหนวะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
นู่น
ไหนแล้วไปไหนแล้วไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตีได้เหรอ
ระวังนะ ตีได้เหรอตีได้ปะจริงๆว่าตีได้เหรอ
ไม่ได้ โอ้โคตรโคตรขี้โกงอ่ะโอ้โห
อ่าเอาดาบไปเอาดาบ
สองคน
เอาดาบไปมีที่ขุดเดินแถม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 
แต่ละ
อยู่ไหน
นี่นี่
เจ๋งเลย ชีวิตแม่ง
มีโล่ด้วยมีโล่ด้วยมีผมค้ามาเผื่อไว้จำได้
แอปเปิลทอง enchant ต่อหน้าเลยอ่ะ
เอาไป เฮ้ยผมว่าถ้าโยนไปจะมีใครมาเก็บอีกไหมเนี่ย
ผมไม่รู้เขา ก็ต้องลองดูก็ต้องลองดูก็ต้องลองดู สวย เอ่อ
จิน
ฮะ
พี่ปั๊บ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 
ว่าไง
มีอะไรให้ผมไปเจอมา ของแตกกระจายเลยไม่รู้ของใครเต็มเลย
โอ้โห
เอ๊ะอยู่อยู่ อยู่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะของของแต่อยู่ไหน
พี่พี่ว่าใช่เหรอ
แตกกระจาย กระจาย
โอ้ไม่ใช่หรอฉันอะ รอดไป
เอ้า ไหนของคุณอยู่ไหนอ่ะ
ในนั้นมีขนมปังไหมอะผมขอถามแค่นี้
โอ้ย
เอ่อดอนคลิก คลิกช็อตหนึ่งพันหนึ่งเอ่อ efficiency สามเอ่อ โอ้โหดัสสี่
ทูโกไหม
ไม่รู้ อะไรนะ บี เอ็ม ยินตาโฟ
นั่นแหละ บี เอ็ม ทูโก
คืออะไรเย็นตาโฟ
อะไรคือการเอาชนะแบบปกตินะ
ป้าป้าป้าเตรียมจบเกมกันเขาเปิดห้าเนี่ย เอา
เปิดแล้วเหรอ
ผมกำลังคราฟเหล็ก ผมต้องการเหล็ก
แป๊บนึงนี่ ตัดไม้ยังไม่สมอยากเลย
อะไรคืออะไรคือการตบหัวรูปหลังคืออะไรนะแบบเหมือนแบบคนที่ชื่อ บี เอ็ม ทู go อะแอดมินอะเหมือนจะเสก creeper ไว้ด้านหลังผมแล้วก็อะไรนะเหมือนค่อยปายาฮิวใส่
ผมมียาฮิวกับนมใครจะเอา
ผมแค่หาอาหาร
ผมจะตาย
ทุกคนอยู่ไหนกันหมด
ไปอยู่ดีเอ็นเขากำลังไปแป๊บนึง
โหจบกันเถอะ
ไป ไปจบกัน เราสองคน
เอามือ
โอ้ไม่นะ เราเราสองคน เตรียมบล็อกไว้ให้พร้อมเลย
เราว่าเราต้องไปหากระเป๋า มาคเบดี้ เพราะเราจะหาเราหาอาหารมาเยอะแล้วเราเหลือแค่เผา
ครับ เจ๋ง โอ้โห
จริงแต่
มีคน
ไปเอาด้วยไหม อ่าผมผมเอาเอาเอาดาบผมแบ่งดาบให้เหล็กด้วยอ่า
ไปดีกว่าแม่งปุ่มออกเกมอยู่ไหนวะมันเห็นแต่คนแบบตอนนี้เลย
ผมแบ่งของให้เต็มไปหมดเลย
อาจารย์เข้ายัง
ไม่เอาเดี๋ยว
เอามามามา
จานเข้าไม่ได้จานอาจารย์เดือดสาบ้านอ่ะ
ไม่ได้จบ
โอ้โห อาจารย์ช่างน่าสงสารเหลือเกิน
ให้ต้องรออีกยี่สิบเจ็ดนาทีนู่น
โห
ช่างมันแล้วกันไม่ลงไม่เล่นมันละ
เฮ้ยเข้าแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งท้อนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าด้วย
สู้อย่าเพิ่งท้อนะ
ไปไปไปจบเกมกันเดี๋ยวา
อืม
โอ้
เลดี้ เราเราเหลืออะไรเราเหลืออะไรเหลือปิ้งอาหาร
ตอนนี้เราต้องการไม้
จริงเราจะไปสร้างบ้าน
อิจฉาพวกมีบุ๊กจังเลย
โอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
้
ทำไมพวกคุณถึงไม่สร้างทางขึ้นให้มันดีๆล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันอันอันนี้คือแบบกะมันตายปุ๊บเกิดใหม่เลยเหรอ โอ้โห
โอ้โห ไอหารที่อยู่ในนั้นอะ
เออ กดไม่ทัน
แป๊บจะตายแล้วจะตายแล้วจ้า ร้องแกล้งอะไรขอร้อง จะตายจริงอะ
คุณแกล้งอะไรนักหนา
ชีวิต น่าอนาถาที่ผ่าน
หลบหน่อยหลบหน่อย
ผมผมว่ามือเปล่าผมแม่งไม่ work ป๊อป
ผมก็ว่างั้นนะ
เฮ้ย
ยาพิษใส่ด้วย
น่า น่า น่าน่าน่าสนนะเนี่ยอันเนี้ยน่าสน
เออน่าสน
ใส่เลย ปายาพิษใส่ด้วยเออ
ไม่เป็นไรคุณป๊อปเดี๋ยว ผม test ระบบใหม่เดี๋ยวผมไปอันนี้ใหม่ไปตีมือเปล่าใหม่
อืม
ผมก็ทิ้งไว้งั้นแหละผมจะตีมือก่อน
ใคร เอาของ netherite ผมไปครับใครมันเอาของ
โอ้โห
netherite ผมไปผมเห็นนะ โห ใครเอาโทเทมผมไปเนี่ยเฮ้ย
ขอหน่อยครับผมต้องใช้ในการจบมังกร
โอ้โห
ถ้าผมผมคืน
แล้วคือได้ netherite ของผมเอาคืนมาด้วย
ผมคืนมันขออะไรให้นะ
ดาบด้วยเล็กด้วย
ขอแบ่ง
อืม
แล้วกัน
โอ้ผมเนี่ยเอาไปทำไมเนี่ยเฮ้ย
ผมขอปีกับอันนี้หน่อยได้ไหมครับครู
ไม่ได้
อ่ะ
อยากได้ภูเอาไปปิดไออันเนี้ยครับ
อ่ะคุณ
เอาเอาคืนมา
ไม่ได้โปรดครับขอขอเถอะได้โปรด
คืนมา
อ้าวเจ้าที่เขามาแล้ว
คืนมา
เจ้าที่เขามาแล้วพี่
ตายเลย
คืนมา
ครับเอาคืนไป
ตาย เออกูให้แค่อันเดียว
เยอะนะพี่พี่เจ้าที่เขาเยอะ
ขอตอบไม่
แล้วบอกกูหายไปไหนหมดเนี่ย
ทำไมผมเห็น End Crystal มันงอกได้เอ้ยคิดไปเองเลย
ใช่ผมเห็นผมเห็นเหมือนกันแหละ ตอนนี้
มันไม่ได้งอกได้
อะไรคือคนที่ชื่อ บี เอ็ม ทู Go เสก
โดนตี
creeper ในบ้านแล้วแบบ บ้านหายเลยอุ้ยอะไรนี่
อ่า
โอเค
เอา หาย
อย่างน้อยก็เกิดตรงนี้
อยู่ไหน
ขอร้อง
โอ้ย
อย่ายิงเลยขอร้อง
ด้วย
จ้ะ ที่เห็นเมื่อกี้ โอ้ยมันปายาพิษใส่ด้วย
เอ้ยเดี๋ยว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 ทำไม
อืม
อ๋อ
และของฉันหายไปไหน
เลิกตี เลิกเลิกเลิกได้เลิกนะ
อธิบายมา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอ้ยกูเห็นเตียงตรงกลางไม่กล้าเข้าละนะ
อธิบายมาว่าของฉันหายไปไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ผมพยายามยิงมังกรอยู่ตอนนี้
โอเค
เหี้ยแม่งไม่ถึงโอ้
มามังกรอยู่ตรงกลางแล้ว
เรื่องไอ้
โอเค
เลยเรียกระเบิดไป
รอดยากครับ
บ๊ายบายรอดยากครับเรียบร้อยเตียงระเบิดสุดโหด
ไอ้เหี้ย
จบ เฮ้ยทำไม
ผมมียาฮิว
ขนาดนี้ ลมหายใจมังกรนี่
ทุกคนผม
แบบเต็มเลยอะ
ทุกคนผมผมมียาฮิวมาอยู่ใกล้ๆกันเราจะได้ยาฮิว
เอาแก้วเอาแก้ว แก้วมา แก้วมาตัก
ปายาพิษใส่ด้วยเออ
อย่างนี้รอดยาก โอ้ เหี้ย อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
อืม อะไรคือการที่เสก creeper มาไว้ตรงนี้ วี หลักฐานคาตาเลย และเห็นย่ออยู่ตรงหน้าต่าง
เออ
โอ้มันตีฉัน
เหี้ยตาย
โอ้โห
เรียบร้อยแตกสองแตกสอง
แตกกระจายของแตก
แตกสองเลย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง อันนี้เก็บไว้
Enderman มันก็ช่วยตีมังกรอยู่นะ
อืมคุณเลดี้แล้วครับ
มันวิ่งไปโดน
เอาของ
มันวิ่งไปโดนปาก
นะ
โอ้ยโดนมลพิษทางเสียง
มามามาช่วย
อะไรคือที่
ไปแล้ว
ตายตายตายแล้ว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 เก็บสวยจบ
กลับบ้านทางลัดกลับบ้านทางลัด
อะไรกลับบ้านทางลัดคืออะไร
ไข่ไปไหนอ่ะอ้าว
อ่ะเก็บ
เย้
เขาทุบ
ไปเกม
อ่ะ
เกมจบคุณไม่จบเลยเนี่ยปวดหัววะ
ไปเก็บไม้เนี่ยกูเห็นนะ
ไม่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 กูไปแล้ว
ใครมันทุบเนี่ย